ขอพรพระธาตุนาดูนช่วยค้ำจุนให้บุญคุ้มภัย ขอพระธรรมแห่งองค์สัมมา ผ่านความไม่ ขอบารมีนาดูนใจสาธุคราวใดให้สมปรารถนาสาธุคราวใดให้สมปรารถนา
ขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับนางรำครับ อาการแสดงชุดนี้นะครับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นตัวแสดงพระชัยวรมันได้รับเกียรติจากคุณพงศธรศรีจันทร์ หรือชื่อในวงการไผ่พงศธร ศิลปินลูกทุ่งนักร้องหมอลำนะครับหนุ่มตามฝันจากบ้านไกล พระนางยศรัศมีได้รับเกียรติจากนางสาวปาริตาเชื้อสาวัตถีชื่อในวงการอายปาริตานักร้องลูกทุ่งรับนางเอกคนใหม่ของคณะ อีสานนครศิลป์ นางพญา ระบำจำปาสีได้รับเกียรติจากนางสาวชลิตาสวนเสน่ห์หรือน้ำตาลกมลอุดมผล นะครับมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2559 อาชีพนางแบบและนักแสดง พระโหราจารย์ว่าที่ร้อยตรีอัธพงศ์ ศรีทวงศ์ครูผู้ช่วยโรงเรียนนาดูประชาสรรค์ นางสนมนางสาวกมลชนกสอนสิงห์เด็กหญิงบุษราคำปิรสา นางสาวศศิวิมลชาวีรัตน์เด็กหญิงพัฒสอนวิทยามงคลเดชา นางสาวศิรดาโพอรันและนางสาวชนัญญาจุปัตมัฏฐานักเรียนโรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ผู้แสดงทั้งชาวบ้านและนักเรียนนั้นได้รับความกรุณานะครับจากท่านพระครูโสภณเจติยาภิรักษ์ประธานกองทุนพัฒนาและอนุรักษ์พระบรมธาตุนาดูนนางอิงออนปรีฉันในอำเภอนาดูนนายเฉลิมชัยสืบสุนทรผู้ในการโรงเรียนนาดูนประชาสรรค์รวมทั้งท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทุกท่านขอกราบขอบคุณไว้ณที่นี้ นักเรียนนั่งลงก่อนไหมครับ ผู้ที่จัดไปและช่วงนี้นะครับขอกราบนิมนต์ท่านเจ้าคณะอำเภอนาดูนประธานกองทุนพัฒนาและอนุรักษ์พระบรมธาตุนาดูนได้มอบของที่ระลึกสำหรับแขกและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ขอกราบนิมนต์ครับ
เอาให้หน่อยนั่งให้หยัง
จะได้นั่งรับเรือแล้วเนาะ แล้วก็เขียวเข้าบ้านในซุ่มมานำ ซุ่มมัวนำ
ซุ่มบ่จาน ต้องวางสิเพราะว่ามือ
โรงเรียนมัธยมนาดูนประชาสรรค์ครับ แล้วก็มัธยม ดงบังแล้วก็มัธยมดงย่างครับ
เรียนเชิญคุณชูชาติราชจันทร์
ไลฟ์สดพิธีเปิดงานพระบรมธาตุนาดูนครับ
ปลัดกระทรวง จังหวัดมหาสารคาม
วันที่ 8 กุมภาถึง 16 กุมภา
เรียนเชิญพันเอกอำนาจกระโทกนอกครับสตรีจังหวัดมหาสารคาม เรียนเชิญคุณชัยนรินทร์ วอสะอึ้งรำผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่ ประถมศึกษามหาสารคามเขต2ครับ เรียนเชิญท่านนายอำเภอนาดูนนางสาวอินทร์ปรีฉันครับ เรียนเชิญนายสำริดออกแก้วนายอำเภอพยัคฆภูมิวิสัยครับ ไพฑูรย์เกตแก้วเกลี้ยง นายอำเภอยางศรีสุราษฎร์ครับ เรียนเชิญพันกาโทคำแพงพินสารนายอำเภอนาเชือกครับ เรียนเชิญคุณโชคชัยนันตลาดนายอำเภอวาปีปทุม เรียนเชิญพันตำรวจเอกพงศักดิ์วีรศิริ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาดูน เรียนเชิญคุณชัยยุทธนียาพร นายกเทศมนตรีตำบลนาดูน
อยู่หมองเพิ่นว่า อยู่ข้างหน้าอยู่ คืออันนั้นมาหา ไปกินก่อนเจ้า
เรียนเชิญนายสถาพรสินธุสิริ พัฒการอำเภอนาดูน
นี่เนี่ยกำลัง
เรียนเชิญนางเตือนจิตอนัคทัศน์สรรพากรอำเภอนาดูน เรียนเชิญคุณยงยุทธคำอาจ สาธารณสุขอำเภอนาดูน เรียนเชิญคุณสวนุชศรีวรขันธ์ เกษตรอำเภอนาดูนครับ เรียนเชิญคุณเฉลิมชัยสืบสุนทรผู้อำนวยการโรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ครับ เรียนเชิญคุณโชคชัยแสงสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนดงบังพิสัยนกานุสรณ์ เรียนเชิญคุณสุภชาติขาวพงศ์
ไปก่อนเขาถ่าย
การโรงเรียน